หลายท่านครับสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชันของ DSP ซึ่งตอนนี้มีบทบาทมากกับวงการเครื่องเสียงรถยนต์ อาจารย์มันใช้ยากไหม DSP อ่ะ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ แล้วก็ทำงานได้ง่ายมาก เพียงแต่ว่ามือใหม่จะกลัวในเรื่องของคำสั่งต่างๆ เพราะอย่างหนึ่ง DSP เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ มีเส้นกราฟให้ มีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างให้ปรับแต่งที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันยากหรือง่าย ผมมาเริ่มเข้าให้เห็นง่ายๆเลยอันดับแรก Line in เราต้องรู้ก่อนตัวนี้ครับ เราเข้าสัญญาณแบบไหน ตัวนี้เป็นเรื่องของ Signal ไอ โอ คือสัญญาณขาเข้า มีตั้งแต่บางยี่ห้อก็จะมี Optic มาให้ มีบลูทูธให้ มี Low Level ให้ มี Line in ให้ รวมถึง ยู เอส บี Audio ให้ เลือกซอสเข้าให้ถูก สมมุติเราเข้าเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ เข้าที่ Low Level ถ้าเราเข้าเป็น High Level Input ก็มาที่ Line in ได้เลย หรือถ้าเราเป็นต่อเป็นสาย Fiber Optic ก็มาที่ Optic ได้เลยนะครับ ส่วนตัวที่สองเราจะต้องมานั่งรู้ก็คือการตั้งชื่อของมัน อย่าง channel ที่สองเนี่ยหนึ่งสองที่ผมทำเราสามารถตั้งชื่อมันได้ครับเป็นอะไร ยกตัวอย่างเช่น คลิกเข้าไปได้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ เราสามารถมาตั้งชื่อมันได้ อย่างส่วนใหญ่ให้จำไว้อย่างนี้ครับ channel เลขคี่ทั้งหมด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ทั้งหมด คือลำโพงฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับลำโพงเลขคู่คือ สอง สี่ หก แปด สิบ เป็นเรื่องของลำโพงฝั่งขวาทั้งหมดนะครับอ่ะเรามาดูตัวแรกก่อน เราจะมาตั้งชื่อให้มันเลยช่องหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะตั้งเป็น tweeter ซ้าย ก็มาเลือกเป็น front left แล้วก็ไป tweeter นะครับอ่ะอันที่สองเหมือนกัน มาที่ right นะครับ แล้วไป tweeter นะครับ อันที่สามเหมือนกัน ตั้งเป็น front เหมือนเดิม แต่ฝั่ง left เป็น mid range นะครับ อันที่สี่ตั้งเป็น right mid range อันที่ห้าตั้งเป็น woofer อันที่หก woofer ฝั่งขวา อันที่เจ็ดส่วนใหญ่ถ้าลูกค้ามีเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับสองทาง หรือเป็นแกนร่วมสองทางก็ดี เราจะใช้เป็นคู่หลังนะครับ และเลือกเป็น full ไป เพราะเราผ่าน passive นะครับ ตัวที่แปดก็เหมือนกันไป rear แล้วก็ไป right เป็น full เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นซับวูเฟอร์ปกติแล้ว พอเราตั้งทรงได้ปุ๊บ อันดับแรกต่อมาเราก็มาดูเรื่องการตัด slope ให้มาดูเชิงชุด crossover นะครับ ส่วนใหญ่ลำโพงรถยนต์เราจะตั้งเป็น Butterworth นะครับ ตั้ง passive ให้มันก่อน ฝั่งนี้เป็นความถี่ที่เราต้องการเลือก ส่วนใหญ่ tweeter จะตัดอยู่ประมาณ ห้าพัน เฮิรตซ์เป็นการตั้งทรงก่อนนะครับ ต้องบอกก่อน ห้าพัน เฮิรตซ์นะครับ เปลี่ยน slope ฝั่งนี้เป็น ยี่สิบสี่ ดี บี ผมจะทำให้ลิงก์ เอ บี ไปด้วยกันก่อนนะครับ เอาใหม่ เอา tweeter ก่อนนะครับ ห้าพัน เฮิรตซ์ เป็น ยี่สิบสี่ ดี บี นะครับ แล้วกดลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้ซ้ายกับขวามัน sync กัน เราจะตัดครั้งเดียวเห็นไหมครับ เส้นสีแดงมาแล้ว เห็นไหมครับ อ่ามาดูต่อ สามสี่ ตั้งเหมือนเดิม Butterworth เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ตัด ห้าพัน ใช่ไหม ฝั่งนี้ต้องเป็น ห้าพัน เหมือนเดิม ฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย นะครับ เป็น midrange แท้ๆแก้ slope เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ สังเกตเส้นสีเขียว เส้นนี้โค้งมาแล้ว เห็นไหมครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับอ่าคราวนี้มาดู ห้าหก ห้าหก ก็เหมือนเดิม แก้ passive เมื่อกี้ตัด สี่ร้อย ใช่ไหมครับ ก็ต้องเป็น สี่ร้อย เหมือนกัน ในฝั่ง low pass ส่วนฝั่ง high pass จะตั้งอยู่ประมาณ แปดสิบ เพื่อไปรับกับซับวูเฟอร์โดยเฉพาะ แก้ slope เป็น ยี่สิบสี่ เหมือนกัน เห็นเส้นสีขาวไหมครับ โค้งมาสวยงามแล้ว คราวนี้ เจ็ดแปด ส่วนใหญ่พอเป็นลำโพงที่เป็นลำโพงแยกชิ้นหรือเป็นลำโพงแกนร่วมสองทางเนี้ย เราจะต้องตัดให้มันรับตั้งแต่ แปดสิบ เฮิร์ตซ์เพื่อมารับ sub นะครับ จนถึง สองหมื่น ก็จะได้รูปกราฟของเส้นสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับ slope ลงมาแล้ว ยี่สิบสี่ เห็นไหมครับ มันจะ slope เส้นสีเขียวลงมาแล้วนะครับ ลงมารับที่นี่เลย ส่วนซับวูเฟอร์ก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะรับเป็นสี่เส้นก็คือเส้นสีแดงนี้คือซับวูเฟอร์ เมื่อเราตัดแบบนี้ได้เขาเรียกว่าการตั้งทรงให้กับ DSP นะครับ การตั้งทรงนี้นี่คือเบื้องต้นเลย แค่เราตั้งทรงให้มันได้ ตัดความถี่ ตัด slope นะครับ รวมถึงการเลือก passive ที่เหมาะสม แค่นี้ก็เสียงดีแล้วครับ ยังไม่ต้องยก อี คิว อะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าในกรณีเราต้องการจะปรับแต่ง Equalizer เพื่อให้เสียงมันสมบูรณ์ ยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะมาปรับตั้งที่เสียงของเสียงร้องคือ channel ที่ สามสี่ ผมอาจจะเอาความถี่ของเสียงร้องให้มันเด่นขึ้น เราก็มาเลือกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ ให้เรามาแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า อันนี้คือในกรณี fix ความถี่ของ Equalizer ถ้าเราต้องการให้มันอิสระ ให้เรามากด จี คิว นะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนความถี่ได้แล้ว อย่างสมมติตรงนี้ แปดร้อยเก้าสิบ ผมไม่เอา ผมต้องการให้เป็น พัน เฮิร์ตซ์ ผมก็แก้เป็น หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ แค่นี้เองครับ แล้วเราก็มาเลือกความดังตรงนี้ขึ้น สมมติ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์ ผมอาจจะดังสักสามพอ อันนี้อาจจะดังสักสอง หนึ่งพันสองร้อย เฮิร์ตซ์ สัก หนึ่งพันแปดร้อย เฮิร์ตซ์ สักประมาณหนึ่ง สังเกตเส้นกราฟมันก็จะขึ้นโด่งมาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มัน smooth กว่านี้ เราแค่มาแก้ค่า Q จำไว้อย่างครับ ค่าค่า Q ตัวเลขยิ่งน้อย bandwidth ยิ่งกว้าง ถ้าค่า Q ตัวเลขยิ่งมาก bandwidth ยิ่งแคบอ่ะเดี๋ยวผมลองมาทำให้ดู สมมติแก้เป็นจากเลข ห้าจุดแปด เป็นเลขสอง ดูเส้นกราฟดีๆนะครับ ยกปุ๊บมาแล้วครับ แก้เป็นเลขสองให้เท่ากันหมดเห็นไหมครับ กราฟก็จะ smooth แล้ว ทำให้ย่านเสียงร้อง หรือเสียงกลางอ่ะมันจะโดดเด่นขึ้นมาแล้วครับและมันสามารถเพิ่มขึ้นมาถึงเกือบ ห้า ดี บี เห็นไหมครับ เท่ากับเพิ่มเลเวลของเสียงขึ้นมาแต่กลับกันบางทีเราต้องการแค่ความถี่ความถี่เดียวที่ขึ้นมายกตัวอย่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ผมมาแก้ค่า Q ตัวนี้ให้เป็นสักเลขเก้า สังเกตไหมครับ มันจะโด่งมาความถี่เดียวแล้ว อันนี้คือเป็นการยก อี คิว เบื้องต้น นะครับผม ส่วนตัวต่อมาที่หลายคนกลัวมากเลย ก็คือเรื่องของ delay delay มันมีเราเลือกแต่ millisec นะครับ เป็นวินาที การเลือกเป็นเซนติเมตรและการเลือกเป็นนิ้ว นะครับมีอยู่สามตัวให้เราเลือกถ้าเราเป็นมือใหม่เราใช้คำว่าเซนติเมตรไปเลย แล้วใช้การวัดจากลำโพงแต่ละตัวมาถึงหูเราแต่ท่านต้องมีกระดาษนะคอยจด แต่ตรงเนี้ยถ้าท่านอยากรู้ว่าจดเพื่ออะไรแล้วหา delay เพื่ออะไร อยากรู้มาเรียนกับผมตรงเนี้ย ท่านสามารถจูน time alignment โดยใช้ตลับเมตรเสร็จภายในห้านาทีหรือถ้าท่านแม่นแม่นมากท่านอาจจะใช้ในการจูนเป็นวินาที คือระยะเวลาคาบเกี่ยวเนี่ยภายในห้านาทีก็เสร็จเหมือนกัน ตรงนี้ ไม่อยากไม่ใช่ว่าไม่อยากจะบอกนะครับแต่มันเป็นเชิงลึกแล้ว ไว้อยากรู้เรียนกับผมได้ครับ วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ครับจังหวัดระยองรับแค่ยี่สิบนั่งครับรีบจองมาครับเต็มแล้วปิดเลยครับแล้วจะจัดอีกทีหนึ่งคือภาคอื่นแล้ว แล้วเราค่อยมาเรียนรู้ตรงนี้กันครับ